เอาหมูลงก่อนเลยสามชั้นดูดิ ก็ลงไปเลยสิคะแม่ขาเออ มาที่ส้มตำก็ไม่ไหวเลยโบะเข้าไปในนี้จ้ะก็กลายเป็นตำซั่วไปเลยสิคะตำซั่วร่อยๆเวอร์ อืมดีคอหมูกับส้มตำไปจ้า อืมใครบอกว่ามาจากหนูหรี่รับไปเลยหนึ่งจานฟรีๆไปเลย
นุ่มนุ่มนุ่มมากอืมนุ่มมากเต้าอ่ะกินไม่ได้ว่ะแต่เดี๋ยวไม่ออกว่ะกันเราได้นุ่มนุ่ม
นุ่มเนาะ ละมุนอะ ป้ายเข้าไปเลยค่ะ อืม
มีครีมติดด้วย
อืม
อืม
เราเป็นอะไรกับเจ้าของร้านถามก่อน จริงๆแล้วฉันเป็นเจ้าของบริษัทใช่ไหม
ฉันเป็นเจ้าของบริษัท
รีรีนูรีรีนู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 รี ร่อยร่อยเว้ย เฮ้เพื่อนๆสวัสดีค่ะกลับมาพบกับหนูหรี่อีกแล้วนะคะรีรีนูรีรีนูรีตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ร้านอาหารที่เป็นสไตล์แบบเป็นสวนและบรรยากาศดีมากทุกคนและตอนนี้ก็คือใกล้จะปีใหม่แล้วทุกคน Happy New Year ทุกคนล่วงหน้านะคะแล้วก็สวัสดีปีใหม่สองห้าหกห้าด้วยนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขแข็งแรงเฮงเฮงสุขภาพแข็งแรงนะจ๊ะโอเควันนี้ค่ะสำหรับนะคะใครที่แบบว่าปีใหม่ไม่ได้ออกไปต่างจังหวัดไม่ได้มี plan จะไปต่างจังหวัดเพราะว่าเหมือนหนูหรี่เนี่ยกลัวรถติดแล้วก็คนแน่นคนเยอะเนี่ยไม่อยากไปเที่ยวช่วงปีใหม่นะคะชอบอยู่ในกรุงเทพหรือว่าแบบทำอะไรกินหาอะไรกินกับครอบครัวนะคะวันนี้หนูหรี่อยู่ที่ร้านนี้เลยทุกคนชื่อร้านว่าแซ่บซีสวนทุกคนอยู่แถวลาดกระบังนะคะซึ่งจริงๆแล้วร้านนี้เนี่ยเป็นเจ้าของนะคะเดียวกับร้าน Food and Farm ทุกคนหลายคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่า Food and Farm เนี่ยขายผลไม้ต่างๆที่หนูหรี่เคยรีวิวแล้วโดยเฉพาะทุเรียนซึ่งข้างในร้านเนี่ยนะคะยิ่งใหญ่มากทุกคนเป็นแบบดูเรียนคาเฟ่ด้วยคือเป็นคาเฟ่ทุเรียนแล้วก็เป็นร้านอาหารอีสานแซ่บๆวันนี้เราก็จะพาทุกคนมาลองกินลองชิมร้านแบบแซ่บๆกันนะคะร้านนี้เนี่ยยังไม่เคยกินแต่ว่ามีหลายคนแนะนำมาก็เลยจะมารีวิวให้ทุกคนดูกันแล้วก็รู้จักร้านนี้ได้ก็เพราะว่าเราเคยรีวิว Food and Farm ใช่ไหมแล้วพอเขาเปิดเป็นร้านอาหารเราก็ตามไปรีวิวให้ทุกคนกินกันค่ะแล้วก็สำคัญเลยช่วงปีใหม่พันดีนะคะใครที่แบบว่าห้าร้านนะพาครอบครัวไปกินข้าวไปกินอาหารอีสานแซ่บๆช่วงปีใหม่นะคะอยากให้ลองมาชิมร้านนี้ดูเดี๋ยวลองดูกันก่อนว่ารสชาติจะเป็นอย่างไรนะเราดูรีวิวก่อนว่าเป็นยังไงแล้วค่อยตัดสินใจนะคะว่าจะมากินตามหรือไม่กินตามแต่เขาบอกว่าแซ่บสมชื่อแน่นอนนะคะโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศร้านก่อนทุกคนจะบอกว่าตรงนี้คือเป็นบรรยากาศสวนมีปลาคาร์ฟด้วยซึ่งถ้าใครเนี่ยพาครอบครัวมาหนูรีนี่พายายพาเมท่ามารู้ไหมวันนี้พามากินอะไร
ร้านแซ่บแล้วแต่ว่าไม่จับแซ่บไปได้เดี๋ยว
<laughs> แซ่บซีสวนจำไว้
เคยเคยกินทุเรียนนะ
เออเคยส่งไปให้ที่กับกินที่กระบี่
นู่นเคยตั้งทุเรียน แต่ว่า
ทุเรียนของ Food and Farm ซึ่งเนื้อดีไหม
ดีกินร้อยค่ะ
เนื้อดีเนื้อแน่นร่อยมาซึ่งในร้านนี้เขาจะมีผลไม้ของ
แน่นร้อย
Food and Farm ให้เรากินด้วยหลายคนตรงเหนื่อยเดี๋ยวมาจากพามาเลยนี่ตรงนี้ชอบไม้มุมนี้ในพาคุณผู้ชมมาดูซิตรงนี้คืออะไร
ดูปลาที่ลูก
ไม่มี ตอนนี้ควันนะคะเดี๋ยวหนูหรี่ขึ้นปลานู่นๆข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าเห็นไหมเป็นปลาคาบเนาะนี่บรรยากาศดีมากทุกคนแล้วก็อย่าบอกว่าตอนเย็นเนี่ยเขามีดนตรีสดด้วยเนี่ยทุกคนใครที่แบบว่าช่วงปีใหม่นะคะไม่รู้จะไปไหนนะคะพาครอบครัวมาร้านนี้แล้วก็จะมีหลายโซนมากนี่หนูหรี่มาตั้งแต่ร้านเพิ่งเปิดเลยนะคะเดี๋ยวขึ้นข้อมูลให้ว่าร้านเปิดกี่โมงนะคะนี่ห้อง วี ไอ พี ก็มีทุกคนสามารถจองได้นะตรงนี้จะเป็นโซนแบบดนตรีสดซึ่งเขาจะเล่นกันตอนเย็นๆนะคะนี่ ร้านเปิดกี่โมงถึงกี่โมงคะ
อ่าร้านเปิดถ้าจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ เปิด สิบเอ็ดโมงถึงห้าทุ่ม ส่วนถ้าเสาร์อาทิตย์
ค่ะ
สิบโมงถึงห้าทุ่มค่ะ
อ่าซึ่งตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรลาดกระบังตรงไหนของลาดกระบัง
กรุงเทพกรีฑาตัดใหม่ค่ะ
อ่าร้านใหญ่มากทุกคนบอกเลยแล้วมีหลายโซนเนาะ
ใช่ ใช่ถ้าประมาณทุ่มหนึ่งจะมี
มีโซนวีไอพี ดนตรีสดนี่นะคะซึ่งบรรยากาศก็น่าจะแบบ
ดนตรีสด
feel ดีทุกคนบรรยากาศดีมากช่วงปีใหม่หนาวๆนะมาเลยจ้าเดี๋ยวเรามาสั่งอาหารกันจ้านี่จ้าแซ่บซีดสวนทุกคนดูแค่ปกคือน่ากินมากมาม่าหม้อไฟเห็นไหมน้ำลายแตกเลยอันนี้เป็นเซตแบบแซ่บซีดสวนเลือกได้หกเก้าเก้ากินได้แบบห้าอย่างเหรอคะหูเป็นโปรโมชั่น
เป็นโปรโมชั่นของเดือนนี้ค่ะ
เบอร์โทรไลน์ add ต่างๆ Facebook ไอ จี นะคะตำถาดเมื่อกี้แอบดูเขาบอกว่าเป็นเมนูแบบแนะนำเลยของร้านใช่ไหมคะแล้วมีเดลิเวอรี่หรือเปล่า
ค่ะ มีค่ะสั่ง
เราเป็นอะไรกับเจ้าของร้านถามก่อน
<laughs> เป็นพนักงานเลยนะคะ
เป็นพนักงานเฉยๆเนาะนึกว่าเป็นเจ้าของจริงๆแล้วฉันเป็นเจ้าของบริษัทใช่ไหม
ใช่ค่ะ ฉันเป็นเจ้าของบริษัท
<laughs> นี่เดี๋ยวเราสั่งกันดีกว่าค่ะแล้วเดี๋ยวเรามาชิมกันจ้าว่าอุ้ยจิ้มจุ่มก็มีทุกคนเดี๋ยวเราไปสั่งอาหารกินกันจ้า อืมวัตถุดิบนะคะแล้วก็ บุกมาถึงครกส้มตำเลยต้องเป็นมือตำเบอร์หนึ่งของที่ร้านแน่ๆอันนี้เป็นตำปลาร้าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อุ้ยพริกแห้ง
ค่ะ แล้วก็
กรอบๆเนาะแม่
ค่ะ แล้วก็กระเทียมไทย
กระเทียมค่ะผงนัวนิดหน่อยกระปุกกระปิกนะคะเพื่อความนัว
ค่ะแล้วก็ตำ
เอาไปเลยค่ะ หืม ก็หั่นเลยสิคะ
ค่ะ
ใครน้ำลายแตกกดแชร์เลยค่ะมะเขือ หนูชอบกินมากมะเขือ
ค่ะ แล้วก็มะนาว
มะนาวสดๆกันไปเลยนะคะร้านนี้เห็นไหม
ค่ะ
บีบกันไปแบบอืม วิน้ำปลาร้าคือตักเป็นแก้วๆเลยแม่ อันนี
โอ้้ น้ำปลาร้า
เทลงไปเลยค่ะอืม น้ำลายแตกเด้อ อาหารมาแล้วจ้าอันนี้คือเป็นเมนูแบบเด็ดๆที่สุดซึ่งเมื่อกี้ทุกคนเห็นไหมเหมือนในรูปมากนี่ทุกคนใครอยากมากินตามนะคะช่วงปีใหม่เนี่ยตามมาได้เลยนะคะบอกเลยว่าพาครอบครัวมาแล้วอาหารคือแบบดีจริงๆแต่ว่าจะบอกเลยว่าปีใหม่ทั้งทีทางร้านมีโปรดีๆให้แบบเพจลูกเพจหนูหรี่ไหม
มีค่ะก็คือ
จริงเหรอ
ก็คือสำหรับใครที่ดูคลิปของคุณหนูหรี่นะคะ แล้วก็แจ้งกับทางร้านได้เลยค่ะว่ามาจากคลิปของคุณหนูหรี่นะคะสิบท่านแรกนะคะ รับฟรีไปเลยค่ะ เมนูยำมหาสมุทรจากทางร้านค่ะ
หุย สิบท่านแรกก็คือว่าใครที่มาก่อนสิบคนแรกคือรับไปเลยยำมหาสมุทรหนึ่งจานฟรีๆ
ใช่ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นไม่ต้องสั่งนะคะใครที่มาสิบคนแรกก็คือได้ไปเลยตัวนี้ฟรีๆเลย
ใช่
มาแล้วทุกคนค่ะ แซ่บซีดสวนร้อยร้อยเวอร์ทุกคน
ร้อยร้อยต้องไปก่อนมั้ง
เยอะมากมีอะไรมั่งแนะนำคุณผู้ชมสิแหน่จริงถ้าแหน่จริงมีอะไรมั่ง
เออไอ้นี่ส้มตำ
ส้มตำอะไรตำถาดทุกคน
ตำตาด
มีทั้งหนวดปลาหมึกมีไข่เค็มมีส้มตำมีคอหมูมีหอยแครงดูคนดูดิเขาแกะมาให้เราด้วยมีกุ้งนะคะมีเส้นขนมจีนแล้วก็อันนี้คือเป็นเซตจิ้มจุ่มทุกคนเซตจิ้มจุ่มก็มีกุ้งมีตับนะคะมีหมูมีปูอัดมีหอยมีหมึกดูดิหมึกเหมือนมาทั้งตัวเลยอะดูดิแล้วก็มีปลานะคะเยอะมากนะคะแล้วราคาคือแบบตำถาดเนี่ยสองร้อยกว่าบาทยำมหาสมุทรอย่างที่บอกนะคะใครที่บอกว่ามาจากช่องหนูหรี่นะคะสิบคนแรกนะคะเอาไปเลยอย่างที่บอกนะคะว่าร้านนี้เนี่ยกับ Food and Farm คือเขาเป็นเจ้าของเดียวกันเพราะฉะนั้นแล้วอะเราสามารถออเดอร์ผลไม้มานั่งกินด้วยเลยซึ่งตอนนี้เนี่ยทุเรียนก็จะมีตลอดทั้งปีเลยนี่อันนี้เป็นทุเรียนที่เหมือนที่เคยสั่งถ้าเกิดว่าใครได้เคยดูคลิปนะใครไม่เคยดูก็ย้อนดูได้นะคะทุเรียนองุ่นต่างๆเชอรี่เนี่ยสั่งออนไลน์ได้เหมือนกันนะคะนี่เขาจะไปส่งแบบกล่องอย่างนี้เลยอ่ะพรีเซนเตอร์ถือหน่อยพรีเซนเตอร์เชอรี่
นี่ก็ยังให้ยายไปกินที่บ้านด้วยนะ
เอ
นี่
ออันนี้นะคะบอกเลยว่าช่วงปีใหม่นะคะใครสั่งเชอรี่แบบนี้นะคะให้แบบว่าคนที่รู้จักเจ้านายรักแน่นอนนะคะให้พ่อแม่ผู้ปกครองก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะมาเริ่มกินกันเลยทุกคนมาเริ่มจากอะไรก่อนดีนี่เลยจ้ะตรงหน้าหรือว่าเราต้มก่อนดีกว่ามาเราต้มแบบจิ้มจุ่มก่อนเอาหมูลงก่อนเลยสามชั้นดูดิ อุ้ยน่ากินมาอืม ก็ลงไปเลยสิคะแม่ขาเออผักเผือกก็มีนะคะแต่เราเน้นกินเนื้อค่ะจริงๆแล้วเขาจิ้มแล้วเขาจุ่มแล้วก็กินเลยนะแต่เราอะเน้นต้มไว้ก่อนเรากินอย่างอื่นก่อนเพราะว่าหิวมากทุกคนเหนื่อยมามาส้มตำก่อนเลยเป็นตำปลาร้าทุกคนตำถาดกลิ่นปลาร้าคือดีมากเมื่อกี้เราไปแอบดูเขาทำมามา อืมดีแพทดีแซ่บหนวดได้แรงคือหลายคนอะเห็นจากสีก็รู้แล้วว่ามันแซ่บขนาดไหนแล้วปลาร้าคือแบบรู้นะว่าใส่ปลาร้าแล้วก็หอมด้วยเปรี้ยวเผ็ดเค็มหวานได้แรงอก
นูรี นูรีเป็ดเลยไม่เท่าอันนี้เป็ดไหม
แน่นอน อืม
อืม
ขบรสไหมแพทแต่ร้อยแพทแบบ
นะ เป็ดร้อยค่ะ
เผ็ดแบบอร่อยกลมๆมากล้องมาคอหมูกับส้มตำไปจ้า
อืม
อืมคอหมูนุ่มมากไหมล่ะ
อืมจริงๆค่ะ
หอย นุ่มเนาะหอยแครงคนดูดิหอยแครงฝาใหญ่มาก
อืม
อืมหมึกอืม อร่อยมาก
อืม
เผ็ดเปรี้ยวเค็มหวานจัดจ้านสมชื่อร้านแซ่บซีด อืมข้าวผัดปูทุกคนข้าวผัดไข่แล้วก็ปูนะคะไม่ใช่วิญญาณปูนะจ๊ะ
ปู ปูกินใหญ่ๆ
นี่ ชิมดูซิแบบไม่ต้องปรุงไม่ต้องเติมอะไรเลย ผัดแห้งดีแต่ให้อร่อยกว่านี้ต้องบีบมะนาวกับใส่พริกน้ำปลาอีกเพราะว่าเป็นคนชอบแบบจัดจ้าน อืม
ถ้าไม่เต้าใจน้ำปลาเดียวนะต้มไม่ใจ
เส้นแบบไอเดียวกำลังดีเนาะ
ร้อยจ้ะ
ยำมหาสมุทรทุกคนนี่มีกุ้งแบบตัวใหญ่มากอันนี้นะคะใครบอกว่ามาจากหนูหรี่รับไปเลยหนึ่งจานฟรีๆไปเลยร้านน่ารักมากใจดีแล้วก็เราก็รีวิวผลไม้ให้เขาบ่อยวันนี้แบบเปิดร้านเป็นอาหารก็แบบเราต้องมาอืม มันจะเป็นยำแบบไม่ใส่ปลาร้าเปรี้ยวหวานเค็มปกติเหมือนยำวุ้นเส้นทุกคน ลองจิ้มเดฟสดไหมครับ แต่กุ้งอะไรคือสดจริงอะไรจริง
อืม ร้อย
ยำยำเขาแบบว่าแบบกลางๆทุกคนไม่ได้เผ็ดมากนะอันนี้เขาบอกว่ามาถึงต้องสั่งเพราะเป็นเมนู signature ไก่ย่างดูหนังดูหนังดูเนื้อมันโอ้ยเชี่ยเลย
ร้อยแม่ตั้งแม่กินคนเดียวเดียว
แอบกินเร็ว
นั่งกรอบ
อืมมันได้กินสมุนไพรอ่ะนี่เขามักสมุนไพรอ่ะ อืมดีผมจิ้มดีมากเลยผมจิ้มแบบมะขามเปียกอ่ะนะถ้าใครไม่สะดวกมานะเดลิเวอรี่ก็มีนะคะเดี๋ยวขึ้นข้อมูลให้ว่าสั่งได้ยังไงบ้างนะคะ ลาบทอดค่ะ อืมเข้มข้น ดีมากเอ้ย ดีมากไหมครับยิบเลยเว้ย ทุกคนบรรยากาศก็ดีอาหารก็คืออีสานแท้ๆเลยรสชาติ อร่อยมันกำลังดีอ่ะอุ้ยเดือดแล้วเดือดแล้ว มาจ้า สามชั้นของคุณยายแป๊บนึง อ่าจุ่มเป็นน้ำจิ้มแจ่วก่อน อืม จิ้มแจ่วจ้านี่จ้าเป่าก่อนนะคะถ้าไม่เป่าลิ้นเราอาจจะเสียชีวิตได้ อุ้ยหมูนุ่มมากน้ำจิ้มแจ่วคือแบบตามสูตรเลยแจ่วคือแจ่ว
แม่เต้าก็ต้องตามจันเลยเนาะอืมดี
อืม แจ่วคือแจ่วจริงๆดีเนาะน้ำจิ้มแจ่วดีเนาะเข้มข้นอ่ะแล้วหอมพริกหอมพริกแห้งอ่ะทุกคนมาที่ส้มตำก็ไม่ไหวเลยโบะเข้าไปในนี้จ้ะในเส้นขนมจีนอย่างนี้เลยก็กลายไปตำซั่วไปเลยสิคะตำซั่วร่อยๆเว้ย
อืม
อร่อยพอหมูจิ้มในน้ำจิ้มแจ่วอร่อย
นุ่มนุ่มนุ่มมากอืมนุ่มมากเต้าอ่ะกินไม่ได้ว่ะแต่เดี๋ยวไม่ออกว่ะแต่เราได้นุ่มนุ่ม
นุ่มเนาะ ละมุนอ่ะ มันนุ่มมันหยุบงับหยุบงับอ่ะตอนนี้อยากกินทุเรียนมากเลยกินทุเรียนกับส้มตำได้ไหมได้เคยกินมาแล้วอันนี้คือแค่ส่วนหนึ่งในเมนูของร้านนะถ้าเกิดว่าใครอยากรู้ว่ามีเมนูอะไรอีกนะคะต้องมาเป็นเมนู
อืม
signature ของร้านต่างๆนะคะที่สั่งมา ป้ายเข้าไปเลยค่ะ อืม
มีครีมติดด้วย
อืมดี
อืม
เปรี้ยวเผ็ดอร่อยมากซีฟู้ด ร้อยหลักๆที่กินมาทั้งหมดนะร้านนี้นะอาหารเขาจะมีความแบบเข้มข้นปรุงถึงพริกถึงขิงถึงเครื่องถึงดีปลีถึงถึงทุกอย่าง
อืม อันเลยซึ่ง
อันนี้ขอตินิดเดียวจะจืดไปหน่อยแต่ว่าถ้าเกิดว่าใส่พริกน้ำปลาปุ๊บก็คือโอเคเลยรวยเลย อย่าลืมนะใครที่อยากมากินนะรีบทักร้านมาบอกสิบคนแรกที่มานะกินฟรีไปเลยค่ะยำอันนี้ยำมหาสมุทรแต่ยำมหาสมุทรเนี่ยเราอาจจะบอกเขาได้นะว่าขอเผ็ดไม่เผ็ดยังไงนะเพราะว่าอันเนี้ยเขาทำมาแบบกลางๆแบบไม่ค่อยเผ็ดมาก เรามีข้อติแล้วด้วยความที่ดิฉันเป็นคนที่ชอบกินน้ำจิ้มหมาม้าถ้วยแค่นี้มันจุ่มไม่ได้แรง <laughs> ถ้าร้านดูอยู่นะขอใส่ถ้วยนี้ <laughs> มันจุ่มไม่ได้แรงแต่ว่าใครที่กินน้ำจิ้มแบบนี้หน่อยๆก็กำลังดีแต่หนูหรี่อ่ะเป็นคนจิ้มแบบเนี้ยเวลาจิ้มตรงเนี้ยถ้าเกิดใครดูคลิปบ่อยๆอ่ะนะ
น้ำจิ้มอร่อยจะตัวเล็ก
อืมอืมขอแบบลึกกว่านี้หน่อยมันจะได้แบบ ได้แรงขอแวบมากินทุเรียนหนึ่งอัน <laughs> กินทุเรียนแบบลบเผ็ดหน่อยนะคะ อืม Food and Farm นะคะทุเรียนก็คือแบบตอนที่สั่งอ่ะทุกคนสามารถสั่งได้เลยนะคะว่าแบบแข็งแบบกรอบนอกนุ่มในได้หมดเลยออเดอร์ได้หมด
อันนี้กรอบนอกนุ่มในไหมเต้าวะ
อืม กรอบนอกนุ่มในแล้วก็ส่งทั่วไทยด้วย ละมุนมากทุกคนสั่งตำปลาร้ามาเพิ่มแล้วก็กวาดไปในตำถาดเลยสิคะ อืม
อืม
เอาทุกคนเดี๋ยวต้องต้องกินต่อนะคะเดี๋ยวมาเจอกันท้ายคลิปจ้าอุ้ยจะบอกว่าเขามีอันนี้ด้วยนะเดี๋ยวกินนี้เสร็จอย่างที่บอกจูเรียนคาเฟ่เป็นแบบของหวานเครื่องดื่มเห็นไหมสามารถสั่งมาทานที่โต๊ะตรงนี้ได้เลยหรือว่าจะไปกินที่ส่วนที่เป็นคาเฟ่ก็ได้ผลไม้ก็เช่นเดียวกันสั่งมากินที่โต๊ะได้เลยนะคะเยอะมากเค้กก็มี โอเคเดี๋ยวกินส้มตำต่อแล้วก็เดี๋ยวไปกินเค้กทุเรียนสมูทตี้ทุเรียนกันต่อจ้า นี่นะคะกลางคืนแบบนี้นะคะเป็นมุมถ่ายรูปสวยเลยนี่ยืนตรงนี้สวยเลยเมทัลยืนมาดินี่นะคะก็มาเป็นมุมถ่ายรูปนะคะหนึ่งสองสาม แชะเออ วาร์ปมาแล้ว <laughs> วาร์ปมาอยู่หน้าทุเรียนยักษ์ทุกคนตรงนี้นะคะเป็นแบบเหมือนเป็น signature ที่หนึ่งของร้านนี่หรือว่าใครมาก็ต้องถ่ายรูปนะคะของ Food and Farm แล้วก็ของร้านแซ่บซีดสวนนะคะแล้วก็เราก็จะมากินน้ำปั่นทุเรียนแบบนมสดกันนะคะแล้วก็จะมีเป็นเคฟเค้กทุเรียนนะคะแล้วก็มีเป็นนี่คอยราดนี่ราดเลยดีกว่าน้ำกะทิทุเรียน ราดแบบนี้เลยอู้ อร่อยตักกินเลยไม่ต้องมารู้สึกว่าเพื่อการนางกินนี่สวยงามแต่เรารู้สึกว่านางยา <laughs> อย่างนี้ดีกว่าหนูหรี่กินแบบนี้ดีกว่านะคะจะได้ง่ายกว่านะคะถ้าเกิดเสียงรถดังก็เรื่องหนึ่งนะคะเครปเค้กทุเรียนเก้าสิบเก้าบาทนี้เป็นเมนูที่แบบว่ายอดฮิตของร้านเลยทุกคนนะนี่
ไม่ขายด้วย
อืมกำลังดีตักเลยไหมเท่าข้างบนเลย เครปเค้กเป็นชั้นๆเลย
อืมละมุนหวานมันน้อมทุเรียนเออเหรอ
เออ <laughs> แปลงคือเครปแปลงก็คือร้อยเป็นชั้นๆเลยนี่น้ำราดดิบมันก็อร่อย มันไม่ว่าหมา
อืมหวานไม่มาก
ว่ากำลังดีมากินน้ำปั่นบ้างอันนี้ที่หนูรีสั่งมานะคะจำชื่อไม่ได้แป๊บนึง Passion in Mango เป็นแบบมะม่วงผสมกับสวรสเนาะ สดชื่นเปรี้ยวๆหวานๆ
ต้องเมเต้ากันมาร้านทุเรียนก็ต้องทุเรียนนะส
เออเป็นน้ำทุเรียนปั่นใครมานะถ่ายรูปได้ตรงนี้สวยดีจะบอกว่าร้านนี้นะคะไม่ใช่แค่ร้านอาหารอีสานแซ่บๆอย่างเดียวแล้วก็ความเป็นอีสานเขาอะเข้มข้นอยู่แล้วจัดจ้านมากติดแค่ยำนิดนึงแอมอาจจะรสชาติแบบกลางๆนะเพราะหนูชอบกินเข้มข้นแต่ว่านอกจากส้มตำยำจิ้มจุ่มอาหารที่มากินกันทั้งครอบครัวได้หมดช่วงปีใหม่แนะนำให้มากันนะคะถ้าเกิดว่าใครไม่ออกไปเที่ยวจากจังหวัดหรือว่าอยู่กรุงเทพแบบรถไม่ติดด้วยมาง่ายด้วยนอกจากของคาวและของหวานก็มีผลไม้ก็มีคือครบเลยสั่งกลับบ้านได้ด้วยคนที่แบบว่ามาไม่ได้ก็สั่งในแอปต่างๆก็ได้เหมือนกันนะคะเดี๋ยวขึ้นข้อมูลแอปต่างๆให้นะคะก็มาตาแนะนำแล้วก็ใครที่ว่ามีครอบครัวก็พามาเที่ยวกันได้พามากินกันได้นะคะคลิปนี้ทำยังไงคะก่อนก่อนจากกันไป
ิ ทุกอย่างร่างกาย ก็ให้ลูกหลานโชคดีมีความสุขอย่าจนอย่าเจ็บตลอดปีใหม่นะคะ
เออ เออแล้วก็ทุกๆปีนะคะแล้วก็อยู่กับหนูรีไปเรื่อยๆนะคะเออ
ช่วย ทุกๆปีตลอดไป ค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
กดไลค์ด้วยกดไลค์กดแชร์กด
กดกระดิ่งตุ้งติ้งตุ้งติงให้ด้วยค่ะ
เอ อสำหรับคลิปนี้นะคะหนูรีกับยายก็ต้องขอลาไปก่อนฝากร้านนี้ไว้ด้วยนะคะแซ่บซี๊ดสวนนะคะแล้วก็ร้านฟู้ดแอนด์ฟาร์มนะก็มากันได้จริงๆร่อยจริงแนะนำนะคะแล้วก็ที่สำคัญใครมาสิบคนแรกบอกว่ามาจากหนูรีเนี่ยเอาไปเลยยำหนึ่งจานยำมหาสมุทรโอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะอย่าลืมส่งดาวให้ด้วยนะคะใครที่ส่งดาวใน
สวน จับลูกจาน
Facebook ได้นะคะบ๊ายบายรีรีนูรี
รีนูรีนูรีนูรีรีนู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 รี ร่อยร่อยเวอร์